นี่ครับท่านผู้ชมนะ หลังจากที่เข้าไปอยู่ในศูนย์อพยพนะครับ ไม่ต่างจากขอทานเลยท่านผู้ชม นี่ครับ แสดงให้เห็นถึงความยากจนนะท่านผู้ชมนะครับ เสบียงอาหารไม่พอกินนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็หิวโหยนะครับ ได้ยินข่าวว่าในนั้นก็มีการตุยเนี่ย เก้าคนแล้วท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นให้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมว่าเขมรนะครับ เข้าไปอยู่ในศูนย์อพยพไม่มีการเยียวยานะครับ ไม่มีการที่จะได้รับอาหารที่เพียงพอท่านผู้ชมนะครับ ได้นั่งอยู่บางคนก็น้ำตาไหลน้ำตาซึมนี่ครับ ภาพบรรยากาศนะครับ นี่คือความหิวโหยที่แท้จริงนะครับ ไม่มีหน่วยงานที่เข้ามาซัพพอร์ตแบบเต็มที่นะครับนะ อาหารก็กินวันละ 2 มื้อท่านผู้ชมนี่ครับ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ กินก็อะไรบ้างครับที่เป็นอาหารก็อาจจะแกงหยวกกล้วยนะครับนะ ผัดมะละกอนะครับนะ ซึ่งบ่าวยอดตั้งแต่เกิดมานะครับ ผัดมะละกอใส่ผักบุ้งเนี่ยบ่าวยอดก็ไม่เคยกินนะครับ แต่นะครับ แต่เขมรเขาเป็นประจำนะครับนะ ซึ่งทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เพราะว่าอาหารการกินคนหลายหมื่นคนหลายแสนคนนะครับ มันก็ไม่เพียงพอในการที่จะให้อาหารดีๆ เพราะฉะนั้นอาหารที่จะสามารถกินได้นั่นก็คือหยวกกล้วยนะครับนะ แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่ามะละกอนะครับ ผัดใส่ผักบุ้งนะครับ ที่สามารถให้เขมรนะครับ คนอพยพเนี่ยได้กินน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าอาหารไม่อร่อยและไม่ถูกปากนะผู้ชม นี่แหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ออกมาเหมือนกับขอทานนะครับ วิ่งตามรถนะครับนะ วิ่งตามรถจริงๆ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น เขมรบอกว่านี่ครับ คนเขมรอยู่ดีกินดี แต่บ่าวยอดเห็นแล้วนะครับ ไม่ต่างจากขอทานเลยท่านผู้ชมนะครับ นี่แหละครับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วทำไมนะครับ เหตุการณ์ถึงเป็นแบบนี้ นั่นแหละครับ เหตุการณ์นะครับ เป็นสิ่งที่บอกได้ชัดเจนนะครับว่าต่อให้นะครับ ประเทศไทยนะครับ จะทำอะไรนะครับ เขมรเขามองว่าผิดนะครับ ทั้งที่ประเทศไทยเขาเพียงปกป้องอธิปไตยของประเทศเขานะครับ เพราะฉะนั้นเขมรนะครับ ฟังผู้นำนะครับ เชื่อฟังฮุนเซนนะครับ วันนี้ก็แสดงให้เห็นจุดยืนอย่างชัดเจนแล้วท่านผู้ชมนะครับ ว่าเขาฟังความจริงๆ ขนาดไม่มีกินเนี่ยเขายังบอกว่าประเทศไทยผิดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เห็นแบบนี้แล้วบ่าวยอดสงสารไหม ไม่สงสารเลยครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันไม่มีจุดไหนที่จะทำให้เห็นหรือว่าให้สงสารนะครับ เพราะว่าฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่มันสะท้อนนะครับ อย่างชัดเจนนั่นก็คือความหิวโหยนะครับ นั่นก็คือ ความที่เห็นแล้วอ่ะท่านผู้ชม มันก็ตอกย้ำนะครับอย่างชัดเจน นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ อยู่ในเขมรที่ฝังรากลึกนะครับ ที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ แล้วสิ่งเหล่านี้นะครับ ประท้วงได้ไหม ก็ไม่ได้นะครับ เรียกร้องได้ไหม ก็ไม่ได้ ต้องจำใจนะครับ นะ ต้องจำใจใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ใช้ชีวิตแบบหิวโหยแบบนี้ตลอดไป ทำไมถึงแบบนั้น เพราะว่าในการที่จะออกมาประท้วงนะครับ นะ มันก็มีความเสี่ยงที่จะอาจจะพูดได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็พูดไม่ได้ตลอดชีวิตนะครับ ถ้าหากว่าเขมรเองนะครับ บอกว่าประเทศเขมรดีกว่าไทย แล้วอันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือมีแต่ขอทานยากจนกว่าเดิม ซึ่งในการที่คนเขมรเองนะครับ การใช้ชีวิตเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะขัดสนนะครับ ลำบากนะครับ เท่าที่พระเจ้าได้เห็น แต่ได้เห็นวันนี้ก็คือลำบากมากกว่าเดิมนะครับ ไม่ต่างจากขอทาน ไม่ต่างจากคนจรจัดนะครับ คนไร้บ้านแบบนั้นเลย เพราะว่าถ้าหากว่าอยู่ในสถานที่พักพิง หรือว่าสถานที่อพยพจริงๆนะครับท่านผู้ชม ต้องมีอาหารการกินนะครับ ให้เพียงพอ แต่นี่คือบางคนวิ่งตามรถนะครับ บางคนไม่มีข้าวกิน ถ้าหากว่าอยู่ที่ศูนย์อพยพ บ่าวยอดพูดได้เลยว่าจะมีข้าวนะครับ ไปทำอะไร เอามาแจกเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่ามีอาหารการกิน มีแม่ครัวช่วยกันทำอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ นะ ถ้าประเทศไทยนะ แต่ถ้าในกรณีที่เอาข้าวมาให้ ก็มีแต่ข้าวนะครับ หุงกินเอง ทำกินเองนะครับ ก็แบบนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะครับ มันส่งผลให้เห็นอย่างชัดเจนว่านี่นะครับ โอ้โห คือหลังจากที่โดนผลกระทบจากชายแดนแล้วนะครับ ก็ยังมาหิวโหยนะครับ ปากท้องกินไม่อิ่ม นี่แหละครับ เขมรนะครับ ใครบอกว่าเขมรเป็นประเทศที่เจริญ เป็นประเทศที่ศรีวิไลนะครับ นี่แหละครับ เขาถึงบอกว่าประเทศไทยบอกว่าประเทศเขมรเนี่ยเป็นขอทานนะครับ แบบนี้แหละครับนะ วิ่งตามรถนะครับ หลังจากที่อยู่ในศูนย์อพยพนะครับ ก็ไม่ต่างจากคนขอทาน ไม่ต่างจาก เขาเรียกว่าคนเร่ร่อนนะท่านผู้ชมนะ ได้เห็นไหมครับ คนเร่ร่อนตามท้องถนนนะครับ แบบนั้นเลย เท่าที่ดูนะครับ ไม่ต่างกัน เพราะว่าต้องขอนะครับ ต้องรอนะครับ เศษอาหารจากสมเด็จฮุนเซนนะครับ ที่อาจจะมีหน่วยงานเข้ามา หน่วยงานก็กินเข้าไปนะครับนะ อาจจะกินเงินอัตราที่เขาเอามาให้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นชาวบ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนที่รับเคราะห์นะครับนะ รับเคราะห์เต็มๆเลยท่านผู้ชมว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ นี่คือสิ่งที่เห็นแล้วคือน่าสมเพชน่าเวทนามากท่านผู้ชมนะครับ โอ้โห ทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับ ซึ่งบ่าวยอดได้ดูแล้วก็คือ ขอทานนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยนะ คนเร่ร่อนในประเทศไทยก็ยังอยู่ดีกินดีกว่าแบบนั้นเลย เพราะว่าประเทศไทยเขาใจดีครับนะ คนที่อาจจะสติปัญญาไม่สมประกอบนะครับ หรือว่าไม่มีบ้านอยู่เนี่ย ก็ยังมีการกินที่ดีกว่าเขมรเลยท่านผู้ชม เพราะว่าเขมรเองเนี่ยไปอยู่ในศูนย์อพยพนะครับ วิ่งตามรถนะครับ แล้วมันวิ่งคืออะไร ก็วิ่งตามรถเพราะว่าไม่มีอาหารการกินนะครับ ไม่มีข้าวที่จะกรอกหม้อ นี่แหละครับ แสดงให้เห็นจุดยืนนะครับ อย่างชัดเจนของคนเขมรนะ ต่อให้คุณจะบอกว่าคุณไปอยู่ได้กินดีอยู่ดี มันเป็นแค่น้ำลายนะครับ แต่ว่าความจริงเนี่ยมันโหดร้ายมากๆ ที่อยู่นะครับ ก็เป็นผ้านะครับนะ เป็นผ้าใบคั่งอยู่ มันไม่ได้มีสนามฟุตบอลเหมือนประเทศไทยนะครับ อยู่บุรีรัมย์ก็มีสนามฟุตบอลนะครับ สนามช้างนะครับ แล้วก็มันไม่ได้มีพื้นที่ที่จะให้หลับสะดวกสบายท่านผู้ชม คือได้มองแล้วนะ ได้มองจากเขมรและได้เห็นอย่างชัดเจนว่า นี่ข้าวนะครับที่จะกินเนี่ยมันก็ยังไม่มี นี่คือความจน นี่คือสิ่งที่เห็นนะครับ นี่คือสิ่งที่ดูด้วยตาเนื้อว่าเขมรนะครับ มันมีได้แค่นี้จริงๆนะครับ เขมรไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ ให้ไกลมากกว่านี้ได้ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับ คอมเมนต์เข้ามาคุยกับบ่าวยอดได้ครับ สวัสดีครับ